อ่าอันนี้ อันนี้อิหยังนี่อันนี้
นี่
อ่าเฮ้ย เฮ้ยอิหยังนี่
เรียกกาตรงนี้
เฮ้ย ดีปะ
ดี
เฮ้ยอยากได้ปะ
เรียกกา
ฮะ
เอ๊ะ
พออยากได้อยู่บ่
อืม
ฮะ
นี่
อิหยัง
แกะ
แกะเลยบ่
เนน
แกะเลย โอ้ยกานะครับเป็นกาแบบถูกๆนี่แหละนะครับ ของเล่น เขาอยากได้นะครับพอดีเขาอยากใส่พอดีนะเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ฮะใส่เลยบ่
ใส่ดีรักกาเลย
อืมอืม ไอ้น้องให้อยู่เป็นหยังน้อ
เฮ้ยเหยียบมันสิขาด
อ่าได้แล้วอ่าใส่แขนเบิ่งใส่ได้บ่ เอาสิใส่ให้นะ เออ <laughs> มักบ่
สีแดงคือตัวนี้
สีแดงไงอ่าตัวนี้ดำ
สีแดงคือตัวดำนู่นตัวนี้แดง
เอออืมพอดีแล้ว ดีไหม เอาของเล่นไปก่อนนะครับนะอย่างเดี๋ยวเพราะว่าให้ลอง เพราะว่าเขาเบื่ออะไรเร็วเดี๋ยวถ้าให้ทดลองก่อน อันนี้อะไรหนังสือเก็บไว้ก่อน ดูนาฬิกาดิจักโมงเลยนี่ จักโมง ฮะ จักโมงนาฬิกา สี่โมง โอ้นาฬิกาใหม่ตัวนี้ สุดยอดเอาเฮ็ดได้ทีเบิ่งโซ่แหน่โซ่ นี่แม่โซ่แนวนี่ เออ โอเคบ่ ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณค่ะในอยดี
กำกับ
ขอบคุณดีดี เออ